โอเค มาเจอกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็กำลังคิดอยู่ว่า จะมานั่งคุยเรื่องอะไรกันดีนะครับ เพราะว่าผมก็ยังคงว่างงานอยู่ เช่นเดิม ก็ นึกขึ้นได้นะครับว่า สองวันที่ผ่านมาเมื่อวานกับเมื่อเช้าวันนี้ ตั้งใจจะ กลับมานั่งสมาธิ อีกรอบหนึ่ง นะครับ โดยความที่ว่า ก็ยังไม่มีงานทำแล้วก็ส่วนตัวในอดีตก็เคยนั่งสมาธิมาอยู่แล้ว นะครับ ก็เลยตั้งใจว่ามาทำวิดีโอชุดนี้ดีกว่า ว่าการย้อนกลับมานั่งสมาธิอีกครั้งหนึ่งเนี่ย มีอะไร มีอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าหรือ ได้อะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า ก็เริ่มจากเมื่อวานเลย เมื่อวานนะครับก็ผมปกติชอบนั่งสมาธิช่วงเวลาประมาณตีสี่ ตีห้าไม่เกินเนี่ย แต่ในอดีตเนี่ยนั่งแต่ตีสาม ตีสามด้วยซ้ำ แต่ว่าเอาละ ก็ เมื่อวาน ด้วยความที่ว่าอยากนั่งสมาธิร่างกายก็ตื่นขึ้นมาเองตีสี่ครึ่งแล้วก็กว่าจะตั้งสติตั้งตัวแล้วก็ออกมานั่งสมาธิ นอกห้อง นอน ประมาณตีสี่ห้าสิบ ก็ นั่งสมาธิไปถึงประมาณตีห้ายี่สิบนะครับนั่งสมาธิไปถึงตีห้ายี่สิบก็ไม่น่าเชื่อว่า อ่าอะไรล่ะความรู้สึกเดิมๆมันกลับมานะครับความรู้สึกเดิมๆมันกลับมาเป็นความรู้สึกที่ดีนะครับในการนั่งสมาธิดีมากๆเลย แต่ว่าเมื่อเช้า นะครับ สองจิตสองใจ เหมือนจะขี้เกียจ นะครับ ด้วยอะไรก็ไม่ทราบนะครับ ก็เหมือนมี เสียง ว่าให้ลุก มันเป็นเสียง ก็ หูแว่วอ่ะ <laughs> ก็ไม่ทราบเหมือนกัน เอาเอาใหม่ก็ ยังไม่ทันได้ลุก ก็เกือบเกือบตีสี่สี่สิบ ตีสี่ห้าสิบ สรุปก็ได้ลุกนะครับสรุปก็ได้ลุกขึ้นมา ก็ไปนั่งสมาธิ ก็เหมือนเดิมประมาณตีสี่ห้าสิบห้านะครับที่จำเวลาได้แล้วก็ ลืมตาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งประมาณตีห้ายี่สิบกว่ากว่ายี่สิบกว่ากว่า ก็เป็นสองวัน ที่ได้เริ่มต้นนั่งสมาธิใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถามว่านั่งสมาธิเมื่อเช้าเหมือนเมื่อวานไหม เมื่อเช้าไม่เหมือน เมื่อเช้าไม่เหมือน แต่ก็อยู่ในจุดที่สงบได้ในระดับหนึ่งนะครับ อยู่ในจุดที่สงบได้ในระดับหนึ่ง ถ้าเป็นแต่ก่อน แต่ก่อนนานมากแล้ว ผมก็เคร่งมากกับการสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิ ผมเป็นคนชอบเข้าวัด ชอบเข้าวัดนะครับ ด้วยเหตุผลนานาประการ <laughs> ที่ ทำให้รู้สึกตัวว่าต้องเข้าวัดนะครับ แล้วก็ทุกวันนี้ก็ได้คำตอบได้ ในชีวิตมากมายชัดเจนมากขึ้นว่ามันคืออะไร แต่ก็ จะดูซิว่าจะสามารถกลับมาจริงจังกับการนั่งสมาธิก่อนที่จะมีงานทำได้ไหมนะครับ เพราะว่าส่วนตัวคิดว่าการนั่งสมาธิเป็นสิ่งที่ดีนะ ดีมากๆเลย อีกเรื่องนึงที่ผมรู้สึกชอบก็คือการเปิดบทสวดมนต์ ตอนผมอยู่ภูเก็ต ผมเปิดบทสวดมนต์นะครับ ทางแอปสีแดงแอปหนึ่งนะครับ เปิดบทสวดมนต์คาถาต่อเนื่องนะครับ มันเป็นช่องช่องหนึ่งที่ในแอปสีแดงที่เขารวบรวมไว้สวดวนไปเกือบสิบชั่วโมง สิบชั่วโมงผมก็เปิดฟังตลอดนะครับ เปิดฟังตลอด ผมเคยสวดมนต์นะครับประจำเลยสองคาถา คาถาชินบัญชรนะครับ คาถาชินบัญชรขององค์สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี แล้วก็คาถาที่สองก็คือคาถามหาจักรพรรดิของหลวงปู่ดูพรหมปัญโยนะครับ คาถามหาจักรพรรดิมารู้จักที่หลังด้วยซ้ำนะครับ แต่พอตอนไปอยู่ภูเก็ต คาถามหาจักรพรรดิสวดยิ่งสวดนะครับ ก็ยิ่งเจออะไรที่แบบว่าหนักหน่วงในในงานมากๆเลย หนักหน่วงพอสมควร ก็เลยหยุดสวดดีกว่า <laughs> เพราะว่างานที่ผมทำเกี่ยวกับการออกทะเลนะครับ การออกทะเล ต้องอยู่บนเรือการออกทะเล รู้สึกผมจะแจ็คพอตเจอตลอดเวลาเลย แล้วเจอหนักหนักมากๆเลย แบบว่ามันโหดมากนะครับ คนอื่นไม่เจอเลย จังหวะผมเจอตลอด ไม่รู้ว่าเป็นคนที่ถูกชะตากับฟ้าฝนลมคลื่นใหญ่ <laughs> หรือไม่ก็เรือเสียกลางทะเลนะครับ เคยเปลี่ยนเรือกลางทะเลเนี่ยถึงสามรอบนะครับ พานักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเปลี่ยนเรือกลางทะเลถึงสามรอบ แล้วก็เคยจอดอยู่กลางทะเล เพราะว่าไปไหนไม่ได้คลื่นพายุฝนหนักสาหัส ไม่รู้จะไปไหน ลมมาทั้งทางซ้าย ลมมาทั้งทางขวา ก็เลยตั้งใจหยุดสวดไปเลยนะครับ แล้วก็ หมายถึงสวดมนต์บทพระมหาจักรพรรดิ ก็เลย เปิดฟัง เฉพาะ คาถาชินบัญชรนะครับ เปิดฟัง แต่มันตลกตรงที่ว่า ห้องพักที่ผมพักอยู่ที่ภูเก็ตเนี่ย ถ้าวันไหนผมไม่เปิด นะครับ จะมี อะไรมหัศจรรย์ มาทำให้ว่าต้องเปิดนะ เช่นเคาะหน้าต่าง เคาะ เคาะอยู่งั้นอะเสียงเคาะหน้าต่าง ผมอยู่ชั้นแปดนะ อยู่ชั้นแปด เคาะหน้าต่าง เคาะแม่งอยู่งั้น ผมก็เลยอารู้ละ รู้ละ ก็เลยต้องเปิดนะครับ หรือไม่ก็ เสียงแบบว่าอะไรสักอย่างหนึ่งทำให้ผมต้องตื่นมาเปิดนะครับ ตื่นมาเปิดสวด บท บทสวดมนต์ ชินบัญชรนะครับ ชินบัญชรนะ เพราะว่าบทคาถามหาจักรพรรดิไม่กล้าสวดตอนนั้น เพราะออกทะเลก็เลยทำให้รู้สึกว่า มันจะหนักๆพอสมควรนะครับ เหมือนต้อง อ ชดใช้ อะไรแบบเร่งด่วน ก็เลยความรู้สึกแบบนั้นนะครับ ความรู้สึกส่วนตัวนะ ความรู้สึกส่วนตัว ก็เลยไม่กล้า ไม่กล้าสวดอีกเลย กลับมาถึงตอนนี้ ตอนนี้อยู่กรุงเทพ ก็เลยคิดว่า จะกลับมานั่งสมาธิอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ สวดมนต์ไม่ได้สวดละนะครับ เปิดบทสวดมนต์ก็ไม่ได้เปิดนะครับ เพราะว่า ผมไม่ได้พักอยู่คนเดียวเหมือนตอนอยู่ภูเก็ต อันนี้ ซึ่ง จะไปรบกวนคนที่พักอยู่กับผมด้วย ก็เลยใช้การนั่งสมาธิ ผมเชื่อว่าเหมือนกัน นะครับ เหมือนกัน ทั้งใดทั้งหนึ่งทุกอย่างเหมือนกัน การนั่งนิ่งๆเงียบๆก็ดี ไม่มีอะไรไม่ดีนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งส่วนตัวก็เข้าใจแล้วว่า อะไรคือคำตอบของชีวิต ก็เลยคิดว่า จะมาลองทำวิดีโอแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ว่าการกลับมานั่งสมาธิอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะเริ่มงาน ก่อนที่จะมีงาน จะเป็นยังไง แล้วโอกาสครั้งถัดๆไปจะมาเล่าสู่กันฟังอีกครั้งนะครับ ขอบคุณที่ ดูรับชมติดตาม เสมอมา ยังไงก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ